GAT PAT รอบนี้ต้องไปสอบตัวไหนบ้าง
มี PAT 4แล้วก็ AD ไทยยิงครับ แล้วก็ PAT 1 PAT 2ด้วย
แต่ที่เน้นๆเลยสำหรับคณะภารกิจ
แน่นอน จะเข้าสถาปัตย์ต้องสอบ PAT วิทย์วะครับ PAT 3ครับผม
เอ้ยไม่ใช่
ไม่มี งงง
สวัสดีน้องๆครับตามคำเรียกร้องที่น้องๆอยากให้เรามาติดตาม 24 ชั่วโมงกัปตันคนอื่นๆบ้าง ใช่ฮะ เราซุ่มอยู่ใน ห้องน้ำครับ อ้าว
ทำอะไรครับเนี่ย ห้องน้ำผมอะสวัสดีครับ
สวัสดีครับกัปตันเจิ้น
ขโมยของอะไรครับเนี่ย
ทำอะไรอยู่ครับเจิ้น
นั่งวาดตีบอยู่ครับ แล้วก็อ่านไปเรื่อยครับตอนนี้ช่วงนี้อ่านไปเรื่อยเลย
ปกติคืออยู่บ้านแต่งตัวอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่แต่งตัวอย่างนี้อยู่แล้ว
หล่อมากนะนี่เหมือนไม่รู้ว่ารายการจะมาถ่ายใช่ไหม
ไม่มี ไม่มี ไม่รู้เลย
โอเค อ่ะให้เจิ้นใส่เฟซชิลก่อน
โอเคครับผมก็โอเคนะฮะพี่แว่นไม่ได้วะ
เฮ้ย
มุกใหม่ งงง
ตอนแรกนึกว่าจะทิ่มตาเนี่ย
ไม่มีไม่มีเรามีมุกใหม่ตลอดงงง
ได้อยู่ได้อยู่เพื่อเป็นการป้องกันนะ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวน้องอาจจะงงว่าวันนี้เรามาเนื่องในโอกาสอะไรกันเพราะว่าเราเคยมาบ้านเจิ้นครั้งแล้วแหละแต่ว่าครั้งนี้คือเรามาในวาระที่เดี๋ยวเราจะต้องไปสอบแล้วไม่ถึงเดือนละประมาณ2
อ๋อใช่ใช่
อาทิตย์น้องๆก็จะได้สอบสนามแรก
โห สามแรกด้วย
GAT PAT ใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
ของเจิ้น GAT PAT รอบนี้ต้องไปสอบตัวไหนบ้าง
มี PAT 4แล้วก็ AD ไทยยิงครับ แล้วก็ PAT 1 PAT 2ด้วย
แต่ที่เน้นๆเลยสำหรับคณะภารกิจ
แน่นอน จะเข้าสถาปัตย์ต้องสอบ PAT วิทย์วะครับ PAT 3ครับผม
เอ้ยไม่ใช่
ไม่มี งงง
แน่ตลกกันเนี่ย
PAT 4เลย PAT 4
นี่อันนี้เล่มดำพอเจิ้นเอาไปออกในเทปนี่คือหลายๆคนก็พูดเหมือนกันนะว่าสำหรับเด็กที่สอบสถาปัตย์เป็นคัมภีร์ที่ต้องมีใช่ไหม
ใช่ครับ
ความถนัดทางสถาปัตยกรรมตอนนี้ทบทวนถึงไหนแล้วครับ
ก็ตอนนี้ก็เกือบแบบ 70-80% แล้วฮะ ก็เหลือเขตร้อนแล้วก็พวกตีบทั่วไปฮะ แต่ว่าทำโจทย์ก็ทำโจทย์น่าจะเกือบหมดแล้วฮะเหลือแบบ part สุดท้ายอะไรอย่างนี้
รายละเอียดเดี๋ยวเอาไว้ให้เจิ้นมา รีวิวช่วงท้ายเพราะว่ามันเหมือนมีหนังสือเล่มอื่นใช่ไหมที่ใช้เต็มตัววันนี้แต่ว่าวันนี้ที่อยากแทรกไปให้น้องๆเพื่อนๆรู้ด้วยก็คือเรื่องของการเตรียมตัวมันจะมีรอบแรกด้วย
รอบหนึ่ง
สำหรับเด็กที่จะสอบเข้าสถาปัตย์ของเจิ้นก็คือลงรอบแรกไปด้วยใช่ไหม
ลงไว้ด้วยรอบแรกของศิลปากรใช่ครับ
เขาให้ใช้อะไรบ้างครับ
จะเน้นจะเป็นพวกเกี่ยวกับผลงานทางด้านสถาปัตย์10 งานใช่แล้วก็เกรดเฉลี่ยต้องเกิน3แค่นี้เลยก็ยื่นได้แล้ว
แล้วเราใช้อะไรไปโชว์เขา
ของเจิ้นใช้พวกดีไลน์กับ sketch design ครับผม
Wow. Okay.
มันมีจุดที่ไหนที่เราต้องปรับปรุงก็เอามาบอกน้องๆเผื่อน้องๆที่ดูจะได้ไปใช้ปีหน้า
ของเจิ้นน่ะเจิ้นใส่ดีไลน์เยอะไปหน่อยเพราะเจิ้นใส่แบบดีไลน์เกือบหมดเลยอะแต่ว่ามันที่จริงมันไม่ควรจะเป็นงั้นมันควรจะแบ่ง sketch design มามากกว่าเพราะว่า sketch design เนี่ยมันเหมือนแบบทำให้มหาลัยหรือทางคณะเนี่ยรู้ว่าเราอะอยากที่จะเข้ามหาลัยนี้แล้วมีความรู้ทางด้านการออกแบบด้วยเพราะว่า ในคณะเนี่ยมันต้องออกแบบอยู่แล้วทุกคนใช่ไหม
นี่คือวาดอะไรอยู่ครับ
พี่วาดอะไรครับนี่อะไรอ่ะนี่ของพี่วาดไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ของเจนนี่แหละอันนี้คือวาดอะไรห้องครัวห้องนี้ป่ะ
อันนี้ ไม่ใช่เดินไปบ้านมาตอนนั้นอะว่างๆก็เลยวาดแบบตอนนี้ก็เพิ่งแบบมานั่งเก็บเส้นอีกนิดหนึ่งอยู่ใช่
โอเคอย่างนั้นเดี๋ยวให้ รีวิวทั้งเรื่องการสเก็ตสำหรับ port ที่จะไปใช้ยื่นเข้ารอบหนึ่งแล้วก็จะให้แนะนำหนังสือด้วยให้น้องๆเพื่อนๆได้รู้ว่าเราเตรียมตัวไปถึงไหนแล้ว
สเก็ต อืม
โอเค
ได้เลย
ของเจิ้นคณะภารกิจต้องใช้อะไรบ้างครับ
เอารอบ3/1ก่อนก็จะมี PAT 4 9 สามัญ9สามัญจะมีฟิสิกส์เลข1แล้วก็อังกฤษนะฮะ3/2เนี่ยก็จะมี
อืม อืม อืม
PAT 4 GAT แล้วก็พวก o-net อะไรอย่างงี้ GPAT มาเกี่ยวด้วย
วันนี้ก็คือจะมาแนะนำที่เน้นๆเลยคือ PAT 4
เน้นๆเลยวันนี้
ของเจิ้นที่เตรียมตัวอยู่ใช้เล่มไหนอะไรยังไงบ้างให้เพื่อนดูทีละเล่มอ่ะนะโชว์หน่อยโชว์ขึ้นมาหน่อย
อันนี้เล่มแรกเลย โชว์ครับ
อ่ะเอ้ยไม่ใช่โชว์หนังสือ
หนังสือโอเคครับ
นี่เป็นคนตลกกว่าบีมอีกนะเนี่ย
นี่ก็
นี่กล้องสั่นไปเลยนะครับ
งง โอเคอันนี้ก็จะเป็นเล่มดำนะฮะอย่างที่ทุกคนเคยเห็นกันได้ฉายาว่าเป็นคัมภีร์ของ
อ่ะเล่มแรก เล่มดำ
PAT 4เลยนะฮะเล่มนี้
เล่มนี้คือตั้งแต่มาบุกบ้านครั้งเดียวก็เห็น
เล่มดำ
ความถนัดทางสถาปัตยกรรมนะฮะ
ใช่คนเขียนนี่ชื่อพี่นันจุดเด่นของเนี่ยคือมีพวกหลักการสัดส่วนมนุษย์การรวมเป็นกลุ่มก้อน
อืม
Unity อะไรเงี้ยคือในเล่มนี้สอนทั้งหมด
อืม อืม
ไปยัน perspective ถึงการผสมปูนนะครับต้องใช้น้ำกี่ส่วนซีเมนต์กี่ส่วนอะไรเงี้ย
อย่างนี้คือพี่อ่านจบไปที่พี่สร้างบ้านได้เลยไหม
สร้างบ้านได้เนี่ยฮะอย่างเช่นผมเปิดเจอหน้าเนี่ยนี่เหมือนจะเป็นแบบวิธีการก่อผนังว่าเอ้ยอิฐเนี่ยต้องวางแนวไหนถึงจะแบบมั่นคงแล้วก็แข็งแรงด้วยมีผนังก่อกี่แบบอะไรประมาณนี้
เออ อ่ะ อืม อืม โอเคเป็นการวางรากฐานที่ค่อนข้างแน่น
เล่มเนี่ยจะมีโจทย์ให้ทำด้วยมีฟิสิกส์ 3-4 ข้ออะไรอย่างนี้
อืม
แล้วก็เกี่ยวกับสถาปัตย์หมดเลยที่เหลือ
อืม
ก็จะเป็นพวกนี้ เนาะ
อืม
ประเด็นคือมันจะมีขั้นทุกบทสมมุติเราทำสัดส่วนมนุษย์จบแล้วอย่างเงี้ยจะมีโจทย์หลังสัดส่วนมนุษย์มาให้ทำ recheck ว่าตัวเองอ่ะเข้าใจที่เราอ่านไปไหมแล้วก็จะมีเฉลยอะไรอย่างงี้ด้วยมันสนุกอะฮะเพราะว่าทุกหน้าจะมีตัวละครที่พี่เขาวาดอะขั้นไปตลอดแล้วก็จะมีเขียนด้านใต้แบบมีมุกมาด้วยอย่างเช่นอันนี้ลมหนาวมาเมื่อใดใจฉันคงยิ่งเหงา
กล้องสั่นไปเลยนะครับ
เจนรู้สึกว่ามันอ่านง่ายแล้วก็สามารถแบบสร้างแรงบันดาลใจให้เจนด้วยสามารถเป็น
อืม
reference ให้เราได้ด้วยมีรอยกาแฟหกด้วยครับทุกคน <laughs> ต่อไปเล่มไหนดีพี่
แล้วแต่เจ้เลยครับมันมีนะ
ก็จะเป็นเล่มนี้นะครับผมก็พี่ไม่ขัดแล้วไม่ใช่ <laughs> เป็นสมุดครับพี่
เดี๋ยวนี้กำลังรอจังหวะอยู่กำลังรอจังหวะอยู่
อยู่รู้โอเค
รีบเล่นเกินอ่ะ
โอเคหนังสือเล่ม2ครับเหมือนพี่นันเนี่ยเขาทำหนังสือมาเพิ่มเพราะว่ามันอัดใส่คัมภีร์นี้ไม่เต็มแค่หน้าปกก็แบบ
อ่า แฮร์รี่พอตเตอร์กับศิลาอาถรรพ์เลยเอาไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ ไม่ผิด เรื่องพี่ ผิดอันเมื่อไหร่ไม่ใช่พี่
เล่มสองนี่เป็นไงบ้างครับ
ก็จะเจอพวกหลักการของการวาดตีบหรือทัศนียภาพเส้น VP หรือเส้น HL อยู่ไหน
SL ใช่ไหม
H
H H H H
ครับผม
อ๋ H H L
HL นะครับเส้น
โอเค
VP ก็คือจุดตีบครับส่วนเส้น HL เนี่ยก็คือมุมมองที่มนุษย์มองเห็นสมมติเรายืนอย่างเงี้ยเส้น HL จะอยู่ระดับสายตาคนเราอันนี้เรียกว่าเส้น HL นะครับเจิ้นซื้อมาเพราะว่ามันมีผลงานเยอะมากอย่างเช่นนี้นี่ก็จะเป็นพวกของ perspective นะฮะแล้วก็จะมีพวกโครงสร้างหลังคาอะไรอย่างนี้ก็จะมีบอกที่รู้สึกว่ามันเหมือนเป็น reference ให้คนที่จะไปสอบ PAT 4เวลาเราจะสอบ PAT 4ครับต้องมีแบบในหัวเยอะคือมันจะมีโจทย์ที่เราแบบคาดไม่ถึงเยอะมากส่วนเรื่องเนี้ยต้องมีตัวอย่างข้อสอบอยู่ด้วย จงจินตนาการว่า ถ้าเกิดผู้ว่ากรุงเทพมหานครคนปัจจุบันนำเอานโยบายของนายชูวิทย์มาสร้างความงดงามให้กับกรุงเทพโดยข้อที่ว่า ก็ต้องวิเคราะห์โจทย์แล้วตีความดีว่าโจทย์หมายถึงอะไรอยากให้เราวาดอะไรกันแน่ให้กรรมการเห็นว่าตรงโจทย์นะ
โหไม่ง่ายเหมือนกันนะต้องแบบจินตนาการด้วยนะ
มันขึ้นอยู่กับเวลาแล้วก็ความเร็วในการแบบแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าครับพอเราอ่านโจทย์ปุ๊บเห็น keyword ปุ๊บรีบร่างแล้วก็รีบตัดเส้นให้จบเลยมันเหมือนต้องแข่งกับเวลาด้วยครับต้องซ้อมเลยครับโอเคเล่มต่อไปดีกว่าเนอะพี่สำหรับคนที่ยังไม่มีพื้นฐาน perspective ก็จะเป็นเล่ม How to Draw Perspective นะฮะของพี่นันเหมือนกันแน่นอนครับผมย้ำหลายรอบมากว่าพี่นันเนี่ยชอบเอาข้อสอบมาใส่ในทุกเล่มที่เขามีเหมือนกัน
เล็กๆอย่างนี้มีข้อสอบด้วยเหรอ
มีข้อสอบเช่นนี้โจทย์ก็จะเป็นอะไรประเพณีของคนทำเกลืออำเภอบ่อเกลืออะไรเงี้ยเราต้องแบบนึกออกว่าบ่อเกลือเป็นยังไงพอเปิดไปหน้าหลังก็จะมีตัวอย่างว่าเขาร่างเป็นยังไงบ่อเกลืออย่างนี้
อย่างนั้นเดี๋ยววันนี้ให้เจิ้นสาธิตแบบนี้เลยนะครับ
โอ้โห
ตอนช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวให้พี่เจิ้นสาธิตการวาดภาพ perspective สดๆเลยนะเอาแบบสดๆเลย
ดูได้สดๆได้
ไม่มีการแบบว่าร่างมาก่อน อย่างนี้นี่ของเจิ้นใช้เวลาขนาดไหน
สเก็ตมันน่าจะ10 นาทีก็น่าจะได้
เฮ้ย10 นาทีเองเหรอ
ถ้าสเก็ตมันก็ต้องแบบเร็วๆเลยฮะแต่ถ้าสมมุติเราจะวาดแบบอย่างเงี้ยครับ อย่างนี้ก็คือหลังจากเราสเก็ตเสร็จแล้วเราค่อยมาลงเส้นจริงว่าเส้นจริงเราต้องเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้ก็จะเก็บ detail เยอะและจะใช้เวลามากกว่า ผม โอเคครับต่อไป2เล่มนี้มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องคำถามยอดฮิตนะเล่มนี้เป็นเล่มคำถามยอดฮิตคำถามเกี่ยวกับสถาปัตย์เข้าไปเรียนแล้วเป็นยังไงจบมาแล้วทำอาชีพอะไรเรียนจบสถาปัตย์เนี่ยหางานง่ายไหมมันช่วยตอบคำถามที่เราแบบคาใจไปลองอ่านเล่นๆดูก็ได้เพราะแบบ ทำไมแนวคิดเขาถึงเป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้แน่นอนครับมีเล่มหนึ่งก็ต้องมีเล่ม2ครับทุกคน
อีกแล้วใช่ไหม
<laughs> yes no โอเคพี่นันมี concept ว่า yes เนี่ยมันมาจากคำว่าเข้าใจแล้ว no อาจจะยังไม่เข้าใจแล้วโอเคเนี่ยมาจากคำว่าเล่มเนี่ยจะสามารถตอบคำถามเราได้ว่ามันใช่หรือเปล่าหรือไม่ใช่ก็แปลว่าเราโอเคแล้วอาจจะพูดงงๆนิดนึงแต่ว่า concept ประมาณนี้ก็เป็นตอบคำถามเหมือนกันแต่ว่ามันจะเพิ่มคำถามมากขึ้นไปอีกเห็นได้ชัดเลยว่าหนากว่าเยอะเลยฮะ
นั่นก็คือ หนังสือที่เติ้ลใช้เตรียมตัวกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับการเตรียมตัว
ในด้าน PAT 4เนี่ยเจนว่าน่าจะ 70-80 แล้ว
โอ้ก็เยอะพอสมควร
ใช่ส่วน9สามัญเนี่ย 60-65 ส่วนอังกฤษก็จะดีดขึ้นไปนิดหน่อยประมาณ 70-80
เจิ้นจะต้องไปสอบวันที่20นี้ใช่ไหม
ใช่20นี้ครับ
วันลุ้นคะแนนนี่เดี๋ยวพี่จะคอเข้ามาสดๆเลยนะ
เดี๋ยวผมจะตัดสายทิ้ง ล้อเล่นล้อเล่น
เดี๋ยวมาดูพร้อมกับเพื่อนๆนะครับว่ากัปตันเจิ้นจะทำคะแนนในสนามนี้ได้เท่าไหร่
ได้ ได้
โอเคก็ประมาณนี้สำหรับการ รีวิวหนังสือนี่วันนี้คือพี่ก็ได้ยินชื่อพี่นันประมาณสัก38รอบนะฮะ
ชื่อพี่นันพี่นันเนี่ยของพี่นันเหมือนกันพี่นันเนี่ยพี่นันมีคอนเซ็ปต์ว่า
พี่นันก็ถ้าดูอยู่ก็อย่าลืมนะครับเหมือนเดิมโอนเงินมาที่บัญชีผมนะฮะ
เฮ้ยบัญชีผมด้วยนะครับแบ่งครึ่ง
ถ้าน้องๆสนใจนี่คือยังไงครับ
นอกจากพี่นันเนี่ยเขียนหนังสือมาเยอะแยะมากมายแล้วเนี่ยถ้าสมมติน้องๆคนไหนเนี่ยอยากเจอพี่นันตัวเป็นๆพี่นันยังเปิดสตูนะครับผมชื่อสตูว่า Elephant นะครับผมมี IG ด้วยข้างล่างเดี๋ยวทิ้งไว้ ตรงนี้ IG
โอเคเผื่อน้องๆสนใจไปหาทำกันได้อย่างนั้นจากที่เตรียมตัวมาทั้งหมดเมื่อกี้ที่รีวิวให้เราฟังเดี๋ยวให้เจิ้นลองไปโชว์ผลงานหน่อย
ใช่ Elephant ได้
ที่ไหนดี
ข้างล่างจะมีพวกสถานที่อยู่
เดี๋ยวเราลองไปหาดูมุมไหนแล้วก็ลองให้เจิ้นสาธิตการวาด
ได้เดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับ
นี่คือเราจะไม่เดินสักเทปได้ไหม
เราเดินอีกแล้วนะพี่
รู้สึกว่าเทปที่แล้วเราก็เดินนะอันนี้คือใกล้ถึงคอนโดเจิ้นยัง
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับอีกนิดหนึ่งประมาณ25กิโลก็ถึงแล้ว
อีก25 กิโลเดี๋ยวพี่จะได้เรียกแท็กซี่
25 กิโล
เดี๋ยวเจิ้นจะพาเราเดินไปวาดที่ไหน
ตรงนี้ครับเส้นจำถนนชื่อถนนไม่ได้ว่าถนนมันชื่ออะไรครับแต่ว่าจะอยู่ตรงฝั่งขวาแต่แบบทุกคนต้องเคยเห็นแน่ๆ
โอเค เราอยู่ที่ไหนครับเจิ้น
เราอยู่ที่ปักกิ่งแล้วนะฮะตอนนี้อยู่ปักกิ่งครับผมในกิ่งปักเป็ดเอ้ย
ปักกิ่ง เอ้ยไม่ใช่
<laughs>
นี่เจิ้นพาเรามาดูวิวของตึก มหานครนะฮะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
เรารอกันสัก15 นาทีก็น่าจะได้นะ
โอเคเริ่ม โอเค
<laughs>
นี่
เสร็จแล
ก็เป็น้
ว
ผลงานที่กัปตันเจิ้น ได้วาดกันสดๆเมื่อกี้นะฮะ
ครับผม
น้องๆที่ดูคลิปนี้อยู่ก็น่าจะรู้แหละเพราะว่าวันที่เราถ่ายเราไลฟ์ลงช่อง YouTube เด็กดี TCAS Reality ไปด้วยเจิ้นก็ใช้เวลาทั้งหมดกี่นาทีนะ
YouTube ใช่ 34ครับ
34 นาทีนะครับกับภาพนี้นะครับโอ้โหไม่ธรรมดา ให้เจิ้นพูดถึงภาพแบบนี้หน่อยคือมันต้องมีการฝึกฝนยังไงบ้าง
ถ้าแบบนี้ครับมันเน้นแบบการฝึกฝนเรื่อยๆครับแล้วก็มีความมุ่งมั่นในการวาดอีกอย่างหนึ่งก็คือภาพตึกอะฮะในหัวเรามีภาพในหัวเยอะๆอย่างเงี้ยคือเราต้องดู reference บ่อยๆฝึกเยอะๆแล้วก็ใจรักก็โอเคแล้วครับ
คือต้องลงมือทำฝึกฝน
ลงมือทำฝึกฝน
แล้วก็คือหาความรู้หา reference ดูเยอะๆ
ใช่หาเรื่อยๆครับผม
โอเคช่วงท้ายนี้ให้เจิ้นฝากถึงเพื่อนๆที่กำลังจะเตรียมสอบ
วันที่20นี้ใช่ไหมครับก็จะมี GAT กับ PAT แล้วก็9สามัญช่วงต้นเมษาทำให้เต็มที่ครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นสู้ๆด้วยกันครับจะทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้ครับ
โอเคเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆแล้วก็น้องๆที่เตรียมสอบใน สนามแรก gat pat
ครับผม
ของเราที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับ
เร็วๆนี้
โอเคอย่างนั้นวันนี้ขอบคุณกัปตันเจิ้นมากที่มารีวิวหนังสือ แล้วก็มาวาดภาพโชว์เราอีกยังไงเดี๋ยว
ครับผม
คลิปหน้าครั้งต่อไปเดี๋ยวเราต้องได้เจอกัปตันเจิ้นอีกแน่นอนโอเค
แน่นอน
วันนี้เห็นบอกว่าภาพนี้เดี๋ยวจะเอาไปแจก ในแฟนๆรายการใช่ไหมเดี๋ยวโชว์ขึ้นมาหน่อย
ได้ เดี๋ยวแจก
ใครอยากได้ภาพนี้นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะแล้วเดี๋ยวให้กัปตันเจิ้นสุ่มเลือกผู้โชคดีขึ้นมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มานะวันนี้ขอบคุณเจิ้นมากครับสวัสดีครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย